ระบบศิษย์อาจารย์ ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่เพื่อนๆต้องเล่น เพราะเราจะได้รับของเพียบ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์ ใน part นี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับระบบศิษย์อาจารย์ เหมาะสำหรับเราที่อยากเป็นศิษย์มีครู ในส่วนของอาจารย์เราสามารถหาผู้เล่นคนอื่นเพื่อมาเป็นอาจารย์ได้ จะทำการประกาศก็ได้ หรือจะดูในส่วนของช่องข้อมูลอาจารย์ก็ได้นะครับเขาก็จะมีประกาศรับอยู่ อาจารย์เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ จะมีอาจารย์ใหญ่ และก็จะมีอาจารย์รอง ตรงนี้ก็จะสามารถดูความสัมพันธ์ได้นะครับ หลังจากที่เรามีศิษย์แล้ว เราสามารถสำเร็จการเรียนรู้จากอาจารย์ได้เนี่ยเขาจะมีให้เราจัดพิธีการขอฝากตัวเป็นศิษย์เราก็กดไป เขาก็จะพาเรามายังจุดที่ฝากตัวเป็นศิษย์แต่งกายให้เรียบร้อยกราบ 3 ครั้ง เพื่อทำพิธีรับอาจารย์จากตรงนี้ได้นะครับ แต่ในการที่เราจะทำได้ เราต้องรวมทีมกับอาจารย์ก่อน เมื่อเรารวมทีมเรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ NPC ตัวนี้ แล้วก็กดทำการทำพิธีรับอาจารย์นะครับ เขาก็จะพาเข้าสู่หน้าเมนู อยากเป็นศิษย์อาจารย์ต้องทำพิธีกราบไหว้ ไม่งั้นเดี๋ยวในอนาคตเราจะไม่สามารถสำเร็จเงื่อนไข บรรลุการเป็นศิษย์อาจารย์ได้ จะจบการศึกษาไม่ได้นั่นเอง ส่วนถ้าจะเลิกเป็นศิษย์อาจารย์ก็สามารถทำพิธีจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราเป็นอาจารย์เราสามารถเข้าร่วมพิธีพร้อมลูกศิษย์จะเป็นภารกิจจากตรงนี้นะครับ ซึ่งภารกิจก็จะ reset มีเวลาที่กำหนดอยู่ อย่างภารกิจสักการะรูปขงจื้อของรางวัล ถ้าเราเป็นอาจารย์เราก็จะได้รับเหรียญศิษย์อาจารย์ แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยก็จะได้รับ EP เราก็กดเข้าร่วม เมื่อมาอยู่ตรงรูปปั้นขงจื้อตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราทำท่าทางเลือกในส่วนของคำนับทั้งศิษย์และอาจารย์ เราก็สามารถกดรับรางวัลจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาให้เราทำการท้าดวลสันเขาเยี่ยนหมิง อันนี้ก็สามารถกดร่วมนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปให้อัตโนมัติ โดยก็ให้สิทธิ์เราติดตาม จากนั้นก็กดท้าดวลตัวต่อตัว แต่ต้องให้อีกฝ่ายกดยอมรับด้วยนะครับ อันนี้เราก็ลองวิชาจะสู้กันลองฝึก combo หรือลองได้ทุก skill เผื่อเราอยากจะจัด skill แบบไหน อยากจะสอนวิชาอะไร เราสามารถทำได้หมดเลย แต่ถ้าศิษย์อยากลองของก็หวดเข้าไปนะครับ ก็จะสำเร็จภารกิจแบบนี้ก็กดรับเหรียญได้เหมือนกัน ภารกิจถัดมาก็จะเป็นจัดการกองทัพจินที่แอบแฝง เขาให้เราเนี่ยปาร์ตี้กับลูกศิษย์แล้วไปเก็บศัตรู5 คน แน่นอนเราต้องอยู่ไม่ห่างจากลูกศิษย์เกิน 20 เมตร ทหารทัพจินจะเป็น monster ตอนเลเวล 45 นะครับ เราก็สามารถบวกได้เลย เขาก็จะอยู่ตามแผนที่แบบนี้ โดยส่วนมากแล้วเป็น monster ในช่วงระดับเลเวลที่เราสามารถพอสู้ได้อยู่แล้วนะครับ แค่เราต้องสู้กับลูกศิษย์ไปพร้อมๆกัน ตีให้ครบ 5 ตัวเป็นอย่างน้อย เพราะภารกิจต้องการ 5 ตัวนะครับ จะตีธาตุอะไรก็ได้ ขอแค่ขึ้นต้นด้วยทหารจิน เพียงเท่านี้ก็ไปส่งภารกิจได้เลย เห็นไหมครับ เป็นภารกิจที่ง่ายมากๆ สามารถทำได้ทุกสัปดาห์ นอกเหนือจากภารกิจตรงนี้นะครับ ก็ยังมีภารกิจให้เราทำตามเงื่อนไขให้ครบให้สำเร็จ โดยก็จะมีถึง 55 ภารกิจ แต่การจะสำเร็จการเรียนรู้จากอาจารย์ได้ เราต้องสำเร็จภารกิจอย่างน้อย 40 ภารกิจขึ้นไปนะครับ ถึงจะจบการเป็นศิษย์ได้ การจบการเป็นศิษย์หรือการฝากตัวเป็นศิษย์ดียังไง เขาก็จะมีของรางวัลให้ ถ้าศิษย์สำเร็จภารกิจน้อยกว่า 52 ภารกิจก็จะได้รับรางวัลเป็นแต้มบริจาคกิล 10,000 คริสตัลเขียว 30 ตำลึงเงินอีก 60,000 ส่วนรางวัลของอาจารย์นะครับก็จะเป็นเหรียญศิษย์อาจารย์ 3,000 แต่ถ้าลูกศิษย์สำเร็จภารกิจ 52 ภารกิจขึ้นไป ของรางวัลที่เราได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้น เพราะจะเป็นคำประเมินตอนจบการฝึก elite แต้มบริจาคกิลจะได้ 10,000 คริสตัลเขียวได้ 30 ตำลึงเงินได้ 60,000 เท่ากันนะครับแต่จะเพิ่มเติมเลยก็คือทองอีก 1,000 จะได้เยอะขึ้น และรางวัลของอาจารย์นะครับเหรียญศิษย์อาจารย์เนี่ยจะได้ถึง 5,000 ด้วยกัน ภารกิจมีอะไรบ้าง ภารกิจมีตั้งแต่การเข้าร่วมกิลสำเร็จนะครับก็จะได้รับแล้วเหรียญศิษย์อาจารย์ คืออาจารย์เนี่ยจะได้เป็นเหรียญศิษย์อาจารย์ แต่ทางฝั่งลูกศิษย์นะครับเขาก็จะได้เป็นค่าประสบการณ์ เป็นตัวช่วยที่จะเพิ่ม EP ให้ศิษย์ได้ดีแบบมากๆเลเวลไวขึ้นว่างั้นแหละ แล้วก็มีแลกหีบสมบัติกิล5กล่อง หีบสมบัติกิลแล้วก็แค่กดที่เมนูกิลเลือกคลังทอง แล้วก็แลกหีบสมบัติจากตรงนี้นะครับ วันหนึ่งเราจะสามารถแลกได้ 4 ครั้ง แต่เราต้องรอเวลา 15 นาทีในการแลก 1 ครั้ง เงื่อนไขภารกิจเขาจะให้เราแลก 5 กล่อง หรือก็คือแลก 5 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วเป็นภารกิจที่ทำง่ายๆ ต่อมาก็จะเป็นการบริจาคกิล5 ครั้ง เราก็กดโดยใช้ทองบริจาคได้เลย อันนี้ก็จะทำให้เราได้รับทั้งแต้มกิลและก็ของรางวัลอื่นๆ มีใช้เปิดสถานะการฝึก อันนี้ก็คือให้เราเนี่ยทำการเปิดและไปบอทหรือจะกดเปิดแล้วปิดได้นะครับ ถัดมาจะเป็นถึงระดับเหนือชั้น เพียงแค่เราอัปเกรดยศหลังจากที่ระดับพลังถึง ซื้อป้ายอะไรพวกนี้ได้หมด ต่อมาจะเป็นใช้จ่ายในโหมดประมูล รวม 500 ทอง เราจะซื้อของอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายยศวัตถุดิบการหลอม หรือของที่ช่วยในการเติบโตได้หมด ต่อมาจะเป็นได้รับคู่หูระดับแรหรือสูงกว่า อันนี้เราอาจจะต้องทำการสุ่มคู่หูเพื่อลุ้นนะครับ แบบนี้ถ้าอย่างน้อยได้สีฟ้าก็สำเร็จภารกิจเงื่อนไขแล้ว ง่ายไหมถัดมาจะเป็นพวกกิจกรรมตามช่วงเวลา จะมีเข้าร่วมการประลองสำนัก เราอาจจะต้องดูกิจกรรมเป็นช่วงๆพวกนี้นะครับ ก็พยายามเล่นให้ครบ เพราะบางกิจกรรมจะมีอยู่ 2 ช่วง มีช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็จะไปช่วงกลางคืน จากนั้นเนี่ยให้เราทำการลง dungeon ประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมิงหัวลู่ dungeon ที่เราจะได้รับ EP ค่าประสบการณ์ หอคอยพันกล จับกลุ่มทางการ ประลองฝีมือ เป็นภารกิจที่เราต้องทำในทุกๆวันอยู่แล้ว ก็คืออย่างน้อยถ้าเราจะหาศิษย์เราก็ควรที่ต้องหาศิษย์ที่เล่นเรื่อยๆ เล่นทุกวันนะครับเนี่ยอย่างค่า Active ถึง 100 ทำการขนส่งให้ครบ เข้ารวมประลองสำนัก 3 ครั้ง เปิดสถานะการฝึก 10 ครั้ง บางอันอาจจะต้องทำภารกิจเดิมให้เพิ่มมากขึ้น อย่างอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ เพียงแค่เราเปิดปิดเปิดปิดจนครบ 10 ครั้งเท่านั้นเอง ง่ายเลยไหมบางภารกิจก็ต้องรอเวลายศถึงตีบวกอุปกรณ์ ค่าความสนิทของเพื่อนถึงระดับ 20 มีเพื่อนหลายคนทำค่า Active 107 วัน ผ่านการประลอง 10 รอบ แลกหีบสมบัติ 50 ครั้ง ยิ่งถ้าลูกศิษย์ของเราเล่นเป็นสายเติมด้วยก็จะดีนะครับ เพราะว่าจะมีพวกภารกิจอย่างการซื้อกองทุนเติบโต ลูกศิษย์ก็จะได้รับทอง ยิ่งถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นมีความต่างในเรื่องระดับพลัง หรือเปิดมาสักพักแล้วนะครับเขาก็จะมีแพ็กเกจอัปเกรดเลเวลรวดเร็ว จากลูกศิษย์เลเวลน้อยๆเราสามารถอัปเกรดแบบข้ามขั้น แล้วก็ตีบวกอุปกรณ์ให้ได้เลย จะมีพวกชุดแล้วก็เลเวลมาให้ ตามระดับของเลเวลก็เราจะสามารถเล่นในเซิร์ฟเวอร์นั้นได้ง่ายขึ้นเผื่อใครอยากจะไปเล่นกับศิษย์อาจารย์นะครับระบบนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญมาก เราไม่จำเป็นต้องทำทุกภารกิจก็ได้ แต่ถ้าเราอยากได้ของรางวัลมากขึ้น ก็พยายามทำให้ครบ ข้อดีในการที่เราเป็นศิษย์อาจารย์กัน เราก็จะได้รับ EP แบบง่ายๆ โดยการถ่ายทอดวรยุทธ์รายวัน ถ้ายิ่งลูกศิษย์อาจารย์เป็นคนสำนักเดียวกันด้วยแล้วนะครับ จะเป็นอะไรที่โคตรดีเลย เราก็กดเริ่มถ่ายทอดจากตรงนี้ ให้อีกฝ่ายทำการยอมรับเพียงเท่านี้ก็จะทำการถ่ายทอดพลังแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะได้รับ EP ลูกศิษย์ก็จะได้รับ EP แบบเยอะเลยนะครับ ดูเห็นไหมขึ้นพืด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 ขึ้นไม่น้อยนะ ถึงแม้ว่าอาจารย์จะได้ EP เหมือนกัน แต่ค่าประสบการณ์ที่อาจารย์ต้องการจะเยอะมาก เมื่อเสร็จของศิษย์อาจารย์ไปแล้วที่เราจะได้รับ EP เขาจะมีให้เราถ่ายทอดทักษะกิลแต่นี้เราต้องเข้าสู่แดนกิลก่อนนะครับ ก็กดเข้าสู่แดน จะกดถ่ายทอดจากตรงไหนก็ได้ เลือกมุมที่สวย แล้วกดถ่ายทอดเข้าไป แน่นอนลูกศิษย์ก็ต้องยอมรับในการถ่ายทอดวรยุทธ์กิลซึ่งตรงนี้ก็จะได้รับ EP ประสบการณ์ที่เยอะด้วยเช่นกันนะ ไม่น้อยเลย โดยในการถ่ายทอดกิลนะครับ เราก็จะสามารถทำได้ถึง 3 ครั้งต่อวัน เนี่ยแหละก็เลยเป็นแหล่ง EP ที่สำคัญแบบมากๆนะครับ แล้วเราจะได้แบบง่ายด้วย เพราะลูกศิษย์ก็ได้ อาจารย์ก็ได้ แน่นอนว่าถ่ายทอดให้คนคนเดียวกันได้นะครับ 3 ครั้งต่อวัน พอเป็นศิษย์อาจารย์ก็จะ 4 ครั้งสำหรับคนที่เป็นอาจารย์ การที่เราได้เหรียญศิษย์อาจารย์มา เราสามารถไปซื้อของร้านค้าได้ เนี่ยแหละจะทำให้เราได้รับไอเทมแบบฟรีๆนะครับ เป็นตัวช่วยเสริมในการเติบโตได้ดีแบบมากๆ อาจารย์ต้องมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ต้องมีครูสำหรับร้านค้าศิษย์อาจารย์ ของที่สามารถซื้อได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่คริสตัลเขียว อันนี้จะซื้อได้ต่อสัปดาห์เลยนะ 50 ชิ้นด้วยกัน ต่อมาจะเป็นยาฝึกฝน จะซื้อได้ถึง 5 เม็ดเอาไปเปิดใช้งานได้ แล้วก็จะมียาสืบทอดพลังจากตระกูล อันนี้ก็ซื้อได้ถึง 5 เม็ดนะครับ ถัดมาจะเป็นประดับเอวแฟชั่นก็มี หลังจากใช้เราจะได้รับแฟชั่นแบบถาวร ประดับส่วนเอวจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สวยมาก เมฆลอยขึ้น หมอกคุมผิวไปตามลม เงาภูเขาและแสงควันเข้ามาในความฝันซื้อได้จากศิษย์อาจารย์ ต่อมาที่มีให้ซื้อนะครับก็จะเป็นประดับส่วนหัว หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยจะได้รับประดับหัวยอดอ่อนแรกเริ่มแบบถาวรนะครับ เขาจะอยู่ที่เมนูประดับหัว แล้วก็อันสุดท้ายแบบนี้เลย น่ารักมุงมิงไหมล่ะ ยิ่งตัวละครน่ารักน่ารักนะครับ สามารถเอาไปสวมใส่กันได้ ฉะนั้นเราอาจจะต้องเคี่ยวเข็นลูกศิษย์ถ้ามีศิษย์แล้วก็พยายามปาร์ตี้ แล้วก็พาศิษย์ไปลงดันด้วยก็จะดีแบบมากๆ เพราะบางภารกิจก็จะมีความยาก แต่ถ้าลงไม่ไหวเราก็สามารถเลือกระดับน้อยหน่อยได้เหมือนกัน โดยในเกมนี้นะครับเขาก็จะมีการจับคู่อยู่แล้ว เราจะไปกับบอทหรือว่าเราจะหาผู้เล่นคนอื่นเพื่อไปทำการช่วยเสริมในการต่อสู้ได้นะครับเผื่อใครอยากจะเล่นใหม่ก็พยายามหาอาจารย์ดีๆนะครับอาจารย์ที่สามารถช่วยแบกช่วยผ่านด่านผ่าน dungeon เราก็จะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับหรือจะทำความรู้จักกับผู้เล่นในเกมก็ได้ด้วยเช่นกันสำคัญของเกมนี้นะครับไม่ใช่การเล่นแบบคนเดียวหรือโซโล่ควรที่ต้องมีพรรคมีพวกเพราะกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องเล่นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อให้ผ่านเงื่อนไขในด่านนั้นๆได้หรือจะเป็นการต่อสู้สมาคมสงครามกิลด์สงครามชิงดินแดนนะครับพวกกิจกรรมพวกนั้นจะมีความสนุกแบบมากๆนะครับเราต้องพัฒนาตัวละครอยู่เสมอๆหรือถ้าใครอยากจะเล่น ID ลองเพื่อมาทำการหาแต้มศิษย์อาจารย์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เขาก็จะมีระยะเวลาอย่างที่เห็นนะครับเพราะบางภารกิจต้องทำแบบต่อเนื่องในทุกๆวันเราสามารถมารับเหรียญอาจารย์ได้นะครับจากการรายงานฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำระบบศิษย์อาจารย์เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับอย่าลืมมาดาวน์โหลดเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับมาสนุกกันและมันไปกับการท่องยุทธภพขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับโอ้โหบินได้อย่างนี้เลยนะครับฉากสวยแบบมากๆเราจะพลาดได้อย่างไร